นี่ช่างกำลังใส่ซอยนะครับ ตัวตั้ง 40 40 เลยนะครับ เกือบเสร็จแล้วครับ กำลังใส่ตัวตั้งอยู่ อันนี้หลุม 15 เซนนะครับ จะมีซ่อนไฟตรงกลางเป็นหลุม แล้วก็ทำกล่องย้อยลงมา แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นซ่อนไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ใส่ซอยอีก ถ้าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ซอยทั้งหมด ประมาณนี้นะครับ เป็นกล่องย้อยลงมา นี่รางม่าน อันนี้หลุม เป็นห้องฟิตเนสนะครับ ห้อง แนวโครงของเรา สายเอ็นเราขึงเป็นคูเฉยๆนะครับ จะไม่ได้ใช้เป็นระดับ ให้ได้แนวตรงเฉยๆ น็อตเราจะใช้น็อตนี่นะครับ สกรู